ทำพิธีแล้วก็นำศิลปินดารา คือบอกงานตัวอย่างลงสู่จอเก่าศิลปินมาบวงสรวงซะก่อนวันที่ 16 แล้ววันที่ 19 นี่มีอะไร
19 น่าจะเปิดกล้องครับ
เปิดกล้อง
เริ่มถ่ายทำ
ฝากให้ FC ทั่วประเทศ
เมืองแย่งซอยกันด้วยครับเด้อ
FC ที่ดูวันที่ 16 นี้ใครอยากจะไปร่วมพิธี ไปเข้ากล้องเข้าฉากไปได้ที่โดม
โดมอาณาจักรสาวน้อย
นะ
หนังเรื่องนี้นี่เอาตั้งแต่ส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของอีหลานี่ผมก็ว่าน้ำตาไหลแล้วอาจารย์ แล้วเรื่องนี้ 1 ชั่วโมง 30 นาที รับรองว่าพี่น้องครบทุกอรรถรส โศกเศร้าเคล้าน้ำตา ม่วนซื่นแล้วก็ห้า
ครับ สนุกสนานตื่นเต้น เด็กๆ ใครอยากไปดูสิเหมาลงให้ลูก
โอ้ ไปดู
ไปเส้นพันให้ไปแป้
เดี๋ยวสิบอกอาจารย์นะครับเด้อ คือเดี๋ยว FC เหมาหนังมา
อาจจะมาแจกให้
ใช่ครับ หรือเอาพ่อโจให้อยู่แล้วล่ะหนึ่งรอบสำหรับเด็กๆ ดีไหมครับ
โอ้
เป็นชมหนังเรื่องคายอ้อกัน
สิส่งเรื่องส่งข่าวมาหา
เผื่อโตขึ้นเขาจะรู้ว่าคายอ้ออย่างไร หรือในวงการบันเทิง บางคนใหญ่ขึ้นอาจจะไปเป็นศิลปินก็ได้ เขาสิได้รู้ว่ามีแบบนี้เบื้องลึกเบื้องหลังของคำว่าเป็นศิลปินเป็นแบบไหนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
การใช้ชีวิตจะเป็นแบบไหนนะ
หาอุ๋งอิ๋งมาพี่ อุ๋งอิ๋งมายืนอยู่ใกล้ๆ ทั้งนี้อาจารย์
ยอดที่พี่น้องบริจาคครับ ที่พี่น้องร่วมทำบุญกับมูลนิธินะครับ ช่วยเหลือเด็กบ้านรักลูกตรงนี้นะครับ ประกาศอีกครั้งนะครับ 34,060 บาทครับ ขอมอบให้อาจารย์ตรงนี้เลยครับนะครับ
ต่อจับจอเอาถ่ายภาพ ประทับใจเลย อาจารย์ฝันดีบ่เนาะเมื่อคืน
ไปเห็นน้องๆ หมด
ด้วยพลังแห่งความรักความอบอุ่นนะครับ พ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทั้งคณะที่มานะครับ แล้วก็ FC นะครับ FC สาวน้อยนะครับเนาะ เป็นสายบุญไหลมายาวๆ นะครับ มาฮอดลูกฮอดหลานอยู่หม่องนี้นะครับ ที่บ้านลูกรัก มูลนิธิช่วยเหลือเด็ก ลูกๆ ทั้งหลายเราสาธุพร้อมกันนะลูก สาธุ สาธุนะครับ ก็อยู่ที่นี่ก็จะพยายามนะครับ เมื่อเราได้รับความรักความอบอุ่นอย่างพอเพียงนะครับ อย่างเต็มอิ่มนะครับ เราก็จะเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ ในการดูแลเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับ ตั้งแต่น้อยๆ นะครับ ดูแลกันไปจนว่าใหญ่นะครับ เป็นอนาคตของชาติต่อไปนะครับ ขอขอบคุณนะครับของ FC ทุกท่านนะครับ ทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่อุ๋งอิ๋ง พ่อบอสโจนะครับ คุณแม่ทุกท่านนะครับ ได้เป็นพลังนะครับ มาเติมให้พวกเฮาได้มีพลังงานต่อนะครับ แล้วก็ขอ ให้ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ สาธุครับ
ทูยาวๆลูกทูยาว สาธุ
จักพาเด็กน้อยเฮ็ดหยังโอ้ย
ทุกอย่างจะดีเอง
มอบความสุขเนาะ
เดี๋ยวจะ
สาธุนำกันนะครับพี่น้องครับ
ร้องเพลงเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับเด็กๆเนาะเพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาของพี่อุ๋งอิงก็นะครับ กว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในวันนี้เป็นเด็กก่อนเนาะ ผ่านอะไรมานะครับผ่านเรื่องเล่าหลายๆเรื่องเล่า
ศิลปินไม่ต้องอาย
สู้ ชีวิต นะครับ ให้น้องๆดูเป็นตัวอย่าง นะครับเอา กับผลงานเพลงนี้ครับ
ฝากผลงานเพลงนี้เด้อจ้า คือจ้องกันค่ะแค่
เอาขอเสียงแม่ขอเสียง
เด็กตาดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่ทอ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแก้พุทธม.3ยังนำเสียงใจที่ มี บอกกำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนแก่ป่าแก่มี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลังห้าน เหมือนฟ้า มันดานถ้าฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ต้องดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ พนาพันธามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
โอ้ย นอนหัวแต่ตื่นก็มี พ่อนนท์มึงเอาเด้อ นี่คือลูกพ่อนนท์ หน้าคือพ่อนนท์อีกเหมือนผู้นี้ก็ได้
เสื้อม่วง
หอบเอาความ
เสื้อม่วงร้องนำได้เลยครับ นั่นน่ะ น้องเสื้อม่วงร้องนำเลยครับ นี่ร้องตามด้วย สุดยอดเลยครับ เป็นแฟนครับ นี่น้องเสื้อม่วงครับ ร้องตามได้เลย
ได้พบพ่อ พ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจทั้งยืนงง พ่อหัวหน้าวงเรียกเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าหมอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ
น้องเสื้อม่วงครับ ร้องได้เลยครับ ร้องได้เลย เด็กน้อย
FC นำเขา จากลำตักลงมา ใส่เชียร์หลานสาว หอบฝันมาหลังฮ้าน เดี๋ยว
รู้ผู้ประสาท ผู้ประสิทธิ์วิชานะครับ ผู้ดูแลน้องๆ ลูกๆ เด็กๆ ทุกคนนะครับ วันนี้พ่อโจกับพี่อุ๋งอิ๋งกับพ่อเอก แม่หน่อย ซอนุช พ่อบี พ่อนนท์ แม่บี วันนี้มาเติมเต็มความอบอุ่นนะ มามอบความอบอุ่น มาเติมกำลังใจให้น้องๆ เด็กๆ นะครับ อร่อยไหมไอติมลูก อร่อยไหม โอ้ ไหนคนไหน ได้ฟังเสียงหรือเห็น YouTube พ่อโจอบกับอุ๋งอิงบ้าง โอ้ เก่งมาก เก่งมาก วันนี้คนไหนร้องเพลงพ่อจะให้ทิปพิเศษเลย คนไหนร้องเพลงพี่อุ๋งอิงได้ หอบฝันมาหลังฮ้าน พ่อโจจะให้ทิปพิเศษเลย มีคนร้องได้ไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ เล่นแต่ไวโอลิน
อนุโมทนาสาธุบุญนำพี่ นี่เป็น สถานที่ที่สองนะครับ พี่น้องครับ
ได้เลย
ว้าว
อันนี้พักอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ อาจารย์ครับ กินนอนอะไรอยู่ตรงนี้ ครับ เขานอนอยู่ที่นะครับ โอ้ เรือนนอนเด็กหญิง เรือนนอนเด็กชาย
อ๋อ แล้วเป็นหยัง อันนี้ไล่เพจ
ประถมเรียน
ย่านแบตเบิดไหม
อ๋อ มัธยมไปต่อข้างนอก
สุดยอด
อ๋อ ครับ ดีใจไหมลูก วันนี้ดีใจไหม โอ้ เดี๋ยววันหน้ามีโอกาสเรามาเลี้ยงอาหารเนาะ นะครับ วันนี้เรามาเลี้ยงไอติมแล้วก็มามอบเนาะ อาจารย์เนาะ มามอบกองทุนเนาะ มามอบทุน ครับ เพื่ออาจารย์ได้ซื้อแพมเพิร์สเนาะ ครับ สิ่งที่ขาดเหลือ สิ่งที่ขาดเขินนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ หรือสิ่งไหนที่เด็กๆขาดนะครับ ตอนนี้แฟนๆไลฟ์สดอยู่เนาะนะครับ เมื่อกี้พ่อโจอ่านยังไม่จบนะครับ เราก็จะมามอบตรงนี้อีกนะครับ ผู้ใดที่จะร่วมสมทบนะครับ เชิญได้เลยนะครับ บัญชีพ่อโจนั่นแหละนะครับ บัญชีบัตรนั่นแหละ แต่ว่าพี่น้องส่งสลิปมาให้ผม ตอนนี้ผมยังไม่อ่าน เพราะว่าส่วนที่เหลือเมื่อกี้เราจะมามอบตรงนี้อีกเพิ่มเติมเนาะนะครับ เดี๋ยวให้พี่อุ๋งอิ๋งทักทายน้องๆก่อนเร็ว อ่ะ เดี๋ยวส่งกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนะลูกนะ
ค่ะ เอื้อยก็ชื่ออุ๋งอิ๋งเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดฮู้จักแน่จ้า
ต้อนรับพี่อุ๋งอิ๋งดังๆแน่
ขอบคุณค่ะ สู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ กำลังใจนะคะ แซ่บบ่ แซ่บ กินนมเปล่า นี่ถือว่าตาฮักตาแพงแต่เนี่ยพ่อ เอาต่อไอ้แตะอยู่ ฮู้จักพ่อโจบ่จ้า
นี่แม่ตาฮักไหมนี่แม่ เดี๋ยวนี้นักเลงนี่นี่ ตีกันบ่นี่หรือว่ายังนี่ หน้าบ้านบ่นี่
แม่นบ่ลูกเสือ
นักมวยบ่
เอ้า ลูก
ลูกเสือนนท์บ่คือลูกไอ้
จำหน้าพ่อได้บ่ลูก
<laughs>
แฝดชายหนึ่งคู่แฝดหญิงกำลังนอนอยู่อนุบาล
มีคู่แฝดด้วยเนาะ
ผู้ใดสิแฝดผู้ใดสิไป
มีผู้ใดใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องบ่ลูก นี่ถ้าโตขึ้นถ้ามีแวว ไปอยู่กับพ่อได้เด้อไปอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ พ่อยินดีต้อนรับ ขอให้มีใจที่จะ เป็นศิลปิน ศิลปินนี่ไม่ใช่ว่าเป็นนักร้องอย่างเดียวนะลูก แดนเซอร์ หรือทำงานอยู่เบื้องหลัง ศิลปินและศิลปะ อันนี้ต้องหนาคือลูกบอสโจนี่ลูกเสียนนท์เห็นไหม เปรี้ยวขี้ดื้ออะไรนี่ว่าจะปูแปะด้วยกันนี่
เอาลูกขึ้นมาถ่ายรูปก็พอให้เร็วหน่อยลูกขึ้น
น่ารัก
ยืน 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 ยืน
เดี๋ยว
วันนี้น้อง YouTube ก็มานะนี่น้อง YouTube เห็นไหมนี่
เดี๋ยว
โอเคโอ้ได้แฝดเว้ย โอ้สุดยอดสุดยอด น่ารักจังเอาถ่ายรูปหน่อยลูก โตขึ้นไปเป็นพระเอกสาวน้อยแพงนี่ใช่ไหม
นักมวยเนาะ นักมวยหัวตะปูแปด
ร้องเพลงได้ไหมลูกร้องเพลงเป็นบ่ ใช่ครับโอ้รอเลยลูกรอทั้งสองเลยคิวดำ ยังไง โตขึ้นไปอยู่น้ำพ่อเด้อ ครับไปบ่
<laughs> ไอติม
เป็นหมอลำบ่เป็นนักร้องบ่
ไอติมเต็มปากเลย
บ่ครับสิไปเต้นหน้าห้านอย่างเดียวนะ สิไปเที่ยวอยู่หน้าห้านอย่างเดียวเลยมันว่า
อ่า
ตะกี้เราก็มาที่โรงเรียนคนตาบอดในพระบรมราชูปถัมภ์ เราก็ไปที่นั่นก็ไปเลี้ยงอาหารกลางวัน ส่วนเรามาที่นี่ เราก็ด้วยความผูกพันกับท่านอาจารย์สุริยา มาหลายปีแล้วที่เรามา มีสิ่งละอันพันละน้อยที่จะมาเติมเต็ม ตรงที่มันขาดตกบกพร่องเราก็มาช่วยกันเติม ในสังคมนี้ เราไม่แบ่งแยก สังคมที่เราจะอยู่ด้วยกันได้มีอะไรก็แบ่งปันให้กันก็คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะปันน้ำใจให้กัน ฉะนั้นวันนี้นะครับลูกๆหลานๆ ก็มาอยู่จุดนี้เรามาเห็น เราก็จะได้มีสิ่งหนึ่งที่เปรียบเทียบในการที่เราจะดำรงชีวิตกันต่อไปคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำความดีนั้นเราทำได้ พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆลูกๆทุกคน เป็นกำลังใจให้กับคณะดูแลท่านอาจารย์สุริยา ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลที่นี่นะครับ มาหลายปีนะครับ บ้านตรงนี้เป็นบ้านที่ร่มเย็นดูต้นไม้ร่มรื่นดีวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาส่วนหนึ่งเราจะมามอบปัจจัยเพื่อที่จะให้เป็นการซื้อแพมเพิร์สหรือซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่ตรงนี้มันขาด
นี่ สาธุนำกันครับพี่น้องครับ
เพราะว่ายังไม่มีใครที่จะมาเราก็เลยหนึ่ง <coughs> ในจำนวนนั้นคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิง ขอเป็นสื่อนำพาให้คนเข้ามาที่นี่มาช่วยอาจารย์ แล้วมาช่วยดูแลเด็กนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กที่กำพร้าที่เป็นเด็กอ่อนที่อยู่อนุบาลไปเรียนอยู่ยังไม่กลับก็มีโตกว่านี้ไปเรียนยังไม่กลับก็มี เราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งมาแบ่งเบาภาระหน้าที่ให้กับอาจารย์ให้กับน้องๆเป็นกำลังใจจะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่อย่างที่บอกคนเราเลือกเกิดไม่ได้ฉะนั้นวันนี้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งนำโดยบอสโจและน้องอุ๋งอิงพร้อมกับคณะตอนเย็นนี้จะเล่นอยู่ที่บ้านหนองยะแพทย์ตำบลท่าพระหรืออะไรนี่แหละนะครับก็มีโอกาสเมื่อมีโอกาสแล้วเวลาว่างไม่ได้ทำอะไรเอาเวลาว่างมาสร้างประโยชน์คืนกำไรสังคมที่อยู่ร่วมกันได้ไม่แบ่งชั้นวรรณะวันนี้เราก็มีโอกาสมาก็ขอโอกาสนี้นะครับที่จะมอบสิ่งดีๆนะให้กับทางอาจารย์เป็นผู้ดูแลโจนี่ไปให้ซ้อนุชใส่ซองใครอยากจะร่วมต่อเติมยอดนะครับยอดตะกี้แม่หน่อยบอกว่าเหลือยอดอยู่ก็เอาใส่ซองรวมกันเอาอันนี้เพราะว่าคนไหนที่จะร่วมบริจาคคนไหนที่จะร่วมบริจาคก็ส่งบัญชี
โอเคนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำกันครับนี่เป็น
หรือโอนเข้าบัญชีบอสโจ หรือแม่หน่อยหรือเสี่ยนนท์หรือยูทูบเบอร์ที่เดินทางมาทุกคน
สถานที่ที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจอย่าลืมฝากกลุ่มปิดไว้นำนะครับเด้อนะครับ 8 9 10
ในตอนนี้ ส่วนหนึ่ง น้องๆเด็กๆที่นั่งอยู่ที่นี่แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาก็ไปเรียนหนังสือ
ทักไปได้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับสวัสดีครับผม
แล้วก็นอน ซึ่งเป็นเด็กอนุบาล นะ